อินทรีย์ข้อที่3คือสตินทรีย์ ความเป็นใหญ่ในการระลึกรู้ สติท่านบอกว่า สติสัพพทปฏิยาสตินั้นพึงปรารถนาในที่ทุกสถาน ถามว่าธรรมใดที่ควรแก่การเจริญคำตอบคือสติ ถามว่าธรรมใดที่ควรแก่การลดแก่การละ คือทิฏฐิมานะ สติเป็นธรรมที่ควรแก่การเจริญ หลายคนบอกว่า พุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งปัญญา แต่ในความคิดเห็นของอาตมาแล้วอาตมาขอบอกว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งสติ ในหลักธรรมคำสอนของพุทธศาสนาที่ออกมาถึง 84,000 พระธรรมขันธ์ ออกมาเป็น3ปิฎกคือพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎก พระอภิธรรมปิฎก แล้วก็รวมเป็นธรรมวินัย มีหลักธรรมที่เป็นหัวใจของพุทธศาสนาหรือเป็นแก่นของพุทธศาสนาเช่นอริยสัจสี่หรือโอวาทสาม อริยสัจสี่ประการโอวาทสามสามประการ รวมเป็นธรรมวินัยสองประการ ถามว่าถ้าจะรวมหลักธรรมคำสอนของพระพุทธเจ้า ให้ลงมาเหลือเพียงแค่อย่างเดียวเป็นหนึ่งจะได้ไหม คำตอบคือได้ คือรวมลงในความไม่ประมาท ลงอยู่ในอัปปมาทธรรม ดังที่ พระสารีบุตรกล่าวไว้ว่า รอยเท้าช้างเป็นรอยเท้าใหญ่ที่รอยเท้าของสัตว์ทุกชนิดสามารถที่จะรวมลงในรอยเท้าช้างนั้นได้ ฉันใด ธรรมทั้งหลายทั้งปวง ก็สามารถที่จะรวมลงในอัปปมาทธรรมธรรมคือความไม่ประมาท เพราะธรรมคือความไม่ประมาทนั้นเป็นธรรมอันใหญ่ สามารถที่จะรวมลงซึ่งหลักธรรมทั้งปวงลงในความไม่ประมาทนี้ได้ แล้วก็เป็นมรดกธรรมที่พระพุทธเจ้าได้ตรัสฝากเอาไว้ให้แก่พุทธศาสนิกชน พุทธบริษัททั้งสี่คือภิกษุภิกษุณีอุบาสกอุบาสิกา ก่อนจะเสด็จดับขันธปรินิพพาน นั่นก็คือ อมันตยามิอุภิกขเว วยธรรมาสังขาราปมาเทนะสัมปาเทถะ เอาเถิดภิกษุทั้งหลายเราขอเตือนเธอทั้งหลายว่า ธรรมทั้งหลายมีความเสื่อมเป็นธรรมดา จงยังกิจทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาทเถิด คำว่าอปมาเทนะ สัมปาเทถะ อรรถกถาจารย์ได้แก้ออกมาว่า อภิปวาเสนะ กิจจานิสัมปาทยาถะแปลว่า จงยังกิจทั้งหลายทั้งปวงให้ถึงพร้อมด้วยการอยู่อย่างไม่ประมาทขาดสติ อัปมาเทนะนั้นออกมาเป็นสติอวิปวาเสนะ คืออยู่อย่างไม่ประมาทขาดสติ ความไม่ประมาทก็คือ ความที่อยู่อย่างไม่ขาดสตินั่นเอง จึงบอกว่าพุทธศาสนาเป็นศาสนาแห่งสติ พระพุทธเจ้าตรัสครอบคลุมทั้งหมดว่าทำกิจทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นฝ่ายกุศลให้ถึงพร้อมด้วยความไม่ประมาท แต่ถ้ากล่าวโดยนัยยะตรงเจาะจงลงไปจริงๆถามว่ากิจนี้หมายถึงอะไร สำหรับผู้ที่บรรลุธรรมเป็นพระอรหันต์แล้วจะเปล่งวาจาออกมาว่า วุสิตังพรหมจริยังกตังกรณยังนาปรังอิทัตตายะแปลว่า อยู่จบพรหมจรรย์แล้วกิจที่สมควรทำได้ทำเสร็จแล้วไม่มีกิจอื่นยิ่งไปกว่ากิจนี้ ถามว่ากิจที่สมควรทำได้ทำแล้ว กิจไม่มี ยิ่งไปกว่ากิจนี้คืออะไร นั่นก็คือกิจแห่งการปฏิบัติธรรม กิจคือการกำจัดกิเลส โดยนัยตรงหมายถึงว่าที่พระเจ้าตรัสบอกนั้น ให้เรามาปฏิบัติธรรม ทำไมจึงบอกให้มาปฏิบัติธรรม เพราะว่าสังขารมันมาพร้อมกันกับความเสื่อม ถ้าสังขารเสื่อมแล้วเราจะไม่สามารถมาปฏิบัติธรรมได้ มีคำกล่าวไว้ว่าสภาวธรรมไม่สามารถที่จะตั้งอยู่ได้นาน ในเด็กเล็กและคนชรา ถ้าเริ่ม เฒ่าชราแก่ชราแล้วมาปฏิบัติธรรมแล้ว เรี่ยวแรงกำลังไม่มีสังขารร่วงโรยเสื่อมโทรม ก็จะยังสภาวธรรมให้เกิดขึ้นไม่ได้ และถ้าเกิดขึ้นแล้ว ก็จะตั้งอยู่นานไม่ได้ พุทธศาสนาจึงบอกว่า ควรที่จะมาปฏิบัติธรรมขณะที่ผมยังดกดำอยู่นั่นเอง กว่าสายตาไปดูโดยรอบก็ดูเหมือนว่า จะอยู่ในวัย หนุ่มสาวอยู่ในวัยกลางคนไม่น้อยทีเดียว ส่วนวัยสวควชก็มีอยู่บ้าง สูงวัยเคลื่อนไหวช้า ก็ยังมาปฏิบัติอยู่ จะต้องมาปฏิบัติในช่วงที่มีแรงกำลังวังชาดีผมยังดกดำ ถ้าเป็นผู้ที่ล่วงการผ่านไปมาปฏิบัติแล้วก็บอกได้แต่เพียงว่า มาปฏิบัติเอาบุญ มาฟังธรรมเอาบุญ จะหวังผลในการที่จะเกิดสภาวะธรรมก็ค่อนข้างจะเป็นเรื่องยาก ถามว่าการที่อยู่อย่างไม่ประมาทขาดสติ คือการอยู่อย่างไร นั่นก็คือการอยู่ที่จะเดินก็ไม่มีสติอยู่กับการเดิน จะยืนก็ให้มีสติอยู่กับการยืนจะนั่งก็ให้มีสติอยู่กับการนั่ง จะนอนก็ให้มีสติอยู่กับการนอน จะเหยียดคู่ก้มเงยเหลียวซ้ายเหลียวขวามองหน้าและหลัง ก็ให้มีสติอยู่กับ การก้มเงยเหลียวซ้ายเหลียวขวามองหน้าและหลังหรือเหยียดคู่ก้มเงย ให้มีสติอยู่ตลอด ซึ่งนั่นก็คือการปฏิบัติตามสติปัฏฐานสี่ ที่พระพุทธเจ้าตรัสบอกว่า ทิโตวาทิโตมิติปชานาติจะยืนก็รู้ชัดว่ายืนขฉันโตวาขฉามิติปชานาติ จะเดิน ก็รู้ชัดว่าเดิน นิสิโนวานิสิโนมิติปชานาติจะนั่งก็รู้ชัดว่านั่งสยาโนวาสยาโนมิติปชานาติ จะนอนก็รู้ชัดว่านอน แล้วทั้งอภิกันเตปฏิกันเตสัมมิชันเตปสาริเตสัมปชานการี ทำความรู้สึกตัวในการก้าวไปข้างหน้าถอยกลับข้างหลัง ในการเหยียดคู่ก้มเงยเหลียวซ้ายเหลียวขวามองหน้าแลหลัง ให้ประกอบไปด้วยสติอยู่เสมอ อย่างนี้ถือว่าเป็นผู้อยู่อย่างไม่ประมาทขาดสติ ซึ่งนั่นก็คือการปฏิบัติธรรมที่เราจะต้องมีสติอยู่กับอิริยาบถต่างๆอย่างต่อเนื่อง ถ้าเรา ไม่มีสติกำกับอยู่กันกับการยืนการเดินการนั่งการนอนการเหยียดการคู่การก้มการเงยเหลียวซ้ายเหลียวขวามองหน้าและหลัง ก็ต้องบอกว่าเราอยู่อย่างประมาทขาดสติ แล้วถามว่าทุกวันนี้ เราประมาทขาดสติกันไหม แทบจะเรียกว่าเราประมาทขาดสติกัน บางทีเดินไปถึงโน่นแล้วอ้าว เราเดินมาถึงนี่ได้อย่างไร เห็นไหมนี่คือ การอยู่อย่างประมาทขาดสติ ถ้าจะให้มีสติก็ต้องต่อเมื่อ ให้อยู่กันกับการยืนการเดินการนั่งการนอน เรียกว่าให้มีกายอยู่กับกิจให้มีจิตอยู่กับงาน มีสติระลึกรู้อยู่เสมอ ถ้าเช่นนั้นก็จะได้ชื่อว่าไม่ประมาท อินทรีย์ข้อ